สวัสดีครับ นี่คือ insight News เปิดบทสรุปสัญญา BLACKPINK จะไปต่อกับ YG หรือไม่วันนี้รู้กัน ยืดเยื้อมาพักใหญ่แล้วแต่ก็ยังไม่ได้ข้อสรุปสำหรับประเด็นการต่อสัญญาหรือไม่ต่อสัญญาของสี่สาว BLACKPINK ความไม่แน่นอน ส่งผลให้ราคาหุ้นของ YG Entertainment ตกลงอย่างต่อเนื่อง ราคาหุ้นของ YG Entertainment ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจเผยว่า บริษัทบันเทิงแห่งเดียวที่มีผลดำเนินงานในปัจจุบันไม่สำคัญคือ YG Entertainment สิ่งที่ส่งผลกระทบมากที่สุด ต่อมูลค่าองค์กรหรือการกระทำของ BLACKPINK ซึ่งเป็น Super ไอ พี และหากไม่มีการต่อสัญญา จะมีผลกระทบเชิงลบอย่างมีนัยสำคัญ ต่อผลการดำเนินงานในปีหน้า มันจะตามมา ปัจจุบันการต่อสัญญาของ YG และ BLACKPINK ยังอยู่ในขั้นตอนของการเจรจา ล่าสุดเจ้าหน้าที่ของ YG ได้ออกมาเปิดเผยว่า รายงานประจำไตรมาสสามจะเผยแพร่ในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ซึ่งหลายคนต่างพากันลุ้นว่า สัญญาของ BLACKPINK จะถูกพูดถึงในวันนี้ด้วยหรือเปล่า ต้องมารอติดตาม อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ